สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ายินดีต้อนรับสู่ช่องน้องตูนสาวลาวจ้ามื้อนี้น้องตูนมาเว้าเกี่ยวกับหัวข้อว่า ข้าวต้มบ่าวไทยหมายความว่าอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ที่บ่าวไทยความหมายของบ่าวไทยเนาะจ้าอันนี้ก็เจอมากับตัวน้องตูนเองเนาะจ้าที่น้องตูนได้ออกมาเว้าเนาะจ้าบ่แม่นว่าจะไปเอาเรื่องราวของคนอื่นเนาะจ้าอันนี้คือ พบพ้อมากับตัวเจ้าของเองเนาะจ้าเนาะ ก่อนอื่นจะไปฟังคลิปฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจของตูนนี่ด้วยจ้า ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนเนาะจ้า สิ่งที่น้องตูนจะเว้าไปนี่เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เป็นทุกคนเนาะจ้ะเนาะบ่แม่นว่าเป็นบ่าวไทยทุกคนในประเทศเนาะจ้ะก็เป็นแค่บางคนแค่นั้นเองน้องตูนขอย้ำเลยจ้ะว่าเป็นแค่บางคนเด้อจ้ะเด้อบ่เป็นทุกคนเนาะจ้ะ ถ้าเป็นทุกคนประเทศบ้านเมืองเฮาคงสิบ่มีคนดีเนาะจ้ะเนาะก็คือสิมีแต่คนชั่วเนาะจ้ะแสดงว่า สิ่งที่น้องตูนเว้าไป มีทั้งคนดีและคนชั่วเนาะจ้ะเนาะก็บ่ได้หมายถึงทุกคนเนาะจ้ะหมายถึงแค่บุคคลคนนั้นที่เฮ็ดกับน้องตูนเนาะจ้ะเนาะ เข้าเรื่องกันเลยเนาะพี่น้องจ้า ข้าวต้มเนาะจ้ะคำว่าข้าวต้มเนาะพี่น้องจ้าจากนั้นน้องตูนก็ได้เว้าเรื่องนี้ขึ้นมาเนาะจ้ะตอนผู้ใหญ่บ้านเนาะจ้ะน้องตูนก็ได้ออกมาเว้าปกติน้องตูนอ่ะบ่อยากเว้าหรอกพี่น้องจ้าเพราะว่าเรื่องมันก็ผ่านมาหลายปีแล้ว10ปลายปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะเรื่องที่ผ่านมาเนาะจ้ะ ตั้งแต่น้องตูนเป็นสาวยังบ่ทันมีครอบครัวเนาะจ้ะคำว่าข้าวต้มเลยพี่น้องจ้าเข้าเรื่องกัน ข้าวต้ม น้องตูนอ่ะก็คือว่ามีผู้บ่าวมามักเนาะพี่น้องเนาะเมื่อก่อนน้องตูนเคยนำเสนอออกไปจากคลิปต่างๆ ที่น้องตูนบอกว่าน้องตูนเฮ็ดงานอยู่ในผับเนาะจ้ะก็บ่ได้หมายความว่าน้องตูนจะเป็นคนบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดงานในผับ คือว่างานที่น้องตูนเฮ็ดเนี่ยเป็นงานขายป๊อปคอร์นเนาะจ้ะข้าวโพดคั่วแล้วก็มันฝรั่งทอดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ข้าวเกรียบกุ้งทอดเนาะพี่น้องเนาะพริกเผาแล้วก็ถั่วดำถั่วลิสงอิหยังแบบนี้พี่น้องจ้ะขายกล่องละ70 บาท ถ้าพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะจากคนไทยที่เคยไปเที่ยวในผับในบาร์จะรู้ว่า จะมีเด็กเสี่ยขนมที่ ย่างถือตะกร้าขายขนมเนาะทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะในผับเนาะจ้ะเนาะมันต้องมีเนาะพี่น้องหรือบางเทื่อก็จะเป็นเด็กเสิร์ฟที่เสี่ยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เนาะจ้ะน้องตูนบอกก่อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวจะตีความมาโอ้ยเฮ็ดงานกลางค่ำกลางคืนเป็นคนบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะน้องตูนบอกเลยว่าถึงจะเฮ็ดงานกลางค่ำกลางคืนเฮาก็บ่แม่นว่าจะเป็นคนบ่ดีเนาะจ้ะอย่าตัดสินใจคนในเฉพาะหม่องที่เขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานว่าการที่เขาเฮ็ดงานนั่นฟังชื่อออกมาคือบ่ดีแล้วเขาจะบ่ดีตามบ่เป็นพี่น้องจ๋าคนเฮาจะดีสิชั่วจะดีหรือจะชั่วมันอยู่ที่คนเนาะพี่น้องเนาะจะเฮ็ดงานหม่องดีกลายเป็นคนชั่วก็มีเฮ็ดงานหม่องชั่วกลายเป็นคนดีก็มีเนาะพี่น้องเนาะอันนี้น้องตูนขอบอกไว้ก่อนเนาะจ้ะ มีผู้ชายคนหนึ่งมามักเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอายุหลายตอนนั้นน้องตูนหัน16 15หา16 ปีพี่น้องจ้ากะเป็นสาวเนาะเด็กน้อยว่าง่ายๆจ้าพี่น้องจ้าแปลว่าที่ได้เขาไปขายอยู่ในผับน่ะย้อนหยังก็ย้อนว่าหัวหน้าที่เอาเขาไปเนาะจ้าเพิ่นกับมีเส้นสายที่เป็นตำรวจเนาะพี่น้องเนาะเขาจึงเอาเฮาเข้าไปไล่ท่านสั้นเขาเอาเฮาเข้าไปบ่ได้หรอกพี่น้องจ้าเพราะว่าถ้าอายุบ่ถึง20เพิ่นบ่ให้เขาเด็ดขาดเนาะจ้าเนาะอยู่ในผับเนาะจ้าที่นี่ มีผู้ชายคนหนึ่งมามักเนาะจ้าเพิ่นอยู่รัชดาซอย3น้องตูนเองก็อยู่รัชดาซอย3แต่ว่าน้องตูนอยู่นั่นอยู่ตึกแกนโฮมมองที่น้องตูนเคยเว้าไปว่าอยู่กับป่าเนาะจ้าตึกแกนโฮมเนาะจ้า แต่เพิ่นก็อยู่รัชดาซอย3แต่น้องตูนบ่ขอเอ่ยนามเนาะจ้าแต่น้องตูนจื่อไหลว่าเพิ่นชื่อหยังบ่ขอเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะจ้าเนาะแต่ถ้าเพิ่นได้ฟังคลิปน้องตูนเว้าถ้าว่าเป็นผู้ใดเพิ่นจะรู้หรอกจ้าว่าเป็นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิคิดได้ว่าเพิ่นนะสิบ่ควรเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้า เพิ่นมักแต่ว่าตอนนั้นน้องตูน16เพิ่นก็อายุประมาณอยู่30 31 32เนาะจ้ะ ก็มามักน้องตูนเนาะจ้ะกับป้าเที่ยวซุมื้อซุมื้อได้พี่น้องจ้ะอยู่ห้านที่น้องตูนขายขนมเนาะจ้ะ แล้วที่นี่ ก็มาทุกมื้อก็ซื้อขนมซุมื้อเนาะจ้ะมีมื้อนึงที่มาแล้วน้องตูนก็ไปขายขนมก็ต้องเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาเล็กน้อยนะจ้ะเฮาไปขายขนมมันก็ต้องมีอยู่แล้วที่แบบว่า ผู้บ่าวหรือว่า สายตาผู้คนที่มาท่องเที่ยวกันเนาะพี่น้องเนาะที่เขาเนียมเฮานะพี่น้องจ้า แบบว่าทำนองแบบว่าออกเพิ่นออกแบบว่าเพิ่นหึงอีหยังแบบนี้นะพี่น้องจ้าเนาะน้องตูนก็ว่าอ้าวเฮาบ่ได้เป็นอีหยังกันเนาะน้องตูนก็ว่าแบบนี้เนาะจ้าแล้วเรื่องนี้ค่ะมันบ่ได้จบเด้อพี่น้องจ้าเรื่องนี้จนได้ขึ้นโรงพักเด้อพี่น้องจ้าได้ขึ้นพี่น้องเนาะอยู่สน.ห้วยขวางเนาะพี่น้องเนาะที่ได้ขึ้นเนาะพี่น้องอันนี้น้องตูนบอกเลยว่า เป็นหยังเพิ่นก็มาฮับน้องตูนเนาะจ้าว่ากลับบ้านของอยู่ซอยเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะต่างแต่ว่ามันอยู่เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นน้องตูนอยู่ห้องเช่าเพิ่นก็มาส่ง กับเป็นเดือน2 เดือนเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นแบบนี้แหละมาหับมาส่งแต่ละเสาร์ละแรง มีมือหนึงเนาะจ้ะในเมื่อเฮาไว้ใจกันเดียวกันแล้ว ที่ว่าอ้ายเพิ่นกับพี่เพิ่นก็มาหับมาส่งเฮา ไปรับไปส่งที่บ่เคยเกเรแล้วก็บ่เคยไปไสกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้น้องตูนสาบานเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เฮากะ ไปมาหาสู่แบบว่าบ่เคยเพิ่นก็บ่เคยขึ้นห้องให้ถามป้ากะไหลพี่น้องให้น้องตูนเป็นหยังกะไหลน้องตูนเนี่ยเป็นคนที่ว่าบ่เคยปล่อยให้ผู้ชายขึ้นห้องบอกเลยว่า ถึงน้องตูนสีคบสีมักสีฮักอีหยังกะอย่างเลยจ้ะเด้อ ที่นี่ เพิ่นกะมีมือหนึงเนาะจ้ะส่วนน้องตูนไปกินข้าวต้มพี่น้องจ้ะ คำมะความหมายของข้าวต้มเนาะจ้ะเป็นเทื่อแรกข้าวต้ม เป็นเทื่อแรกของน้องตูนที่จะออกเรทกินข้าวต้มกับผู้บ่าวน้องตูนสิบอกว่า เกิดหยังขึ้นพี่น้องจ้าหูบ่ เป็นหยังน้องตูนจึงบ่มักเว้าถึงข้าวต้มและก็บ่มักกินข้าวต้มสิเป็นข้าวต้มข้างทางข้าวต้มอีหยังก็แล้วแต่ถ้าไผชวนไปแล้วน้องตูนจะบ่ไปกิน ถ้าเว้าเรื่องถึงข้าวต้มปึ๊บที่หมู่ชวนหรือว่าสิเป็นหมู่ผู้ชายหมู่ผู้หญิงที่ไปนำกันก็อย่างน้องตูนจะบ่ไปน้องตูนปฏิเสธเด้อพี่น้องเด้อ ย้อนว่าข้าวต้มนั่นเพิ่นบ่ได้หมายความว่าไปกินข้าวต้มพี่น้องจ๋าเพิ่นหมายความมาหยังฮู้บ่จนไปกับขี่มอเตอร์ไซค์ไปจนไปฮอดน้องตูนก็บ่รู้จ้ะที่เพิ่นพาน้องตูนไปเนาะมันก็เป็นโรงแรมหรือเป็นโรงแรมแหละพี่น้องจ๋าของว่ามีพนักงานต้อนรับเนาะพี่น้องเนาะ3คน ผู้หญิง2ผู้ชาย1ที่มาต้อนรับข้างหน้าแล้วจ้ะ แม่กับน้องตูนจำได้เพิ่นพาขึ้นไปชั้น3เนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นพาขึ้นไปเด้ ที่ น้องตูนก็อ้าวใช่ว่าพาไปกินข้าวต้มเนาะจ้ะผู้บ่พี่น้องจ๋าพาเขาไปห้อง มาในใบว่าเพิ่นสิร่วมล้วนล่ามเฮาหั่นนะพี่น้องจ๋าน้องตูนก็บ่ยอมเนาะพี่น้องเนาะในเมื่อน้องตูนบ่ยอมเพิ่นก็เลย เอาน้องตูนขอโทษเลยจ้ะเว้าต่ำๆเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าเพิ่นเอาขาเพิ่นน่ะมาถีบน้องตูนเนาะจ้ะน้องตูนก็เลยตกลงเตียงมันนอนน่ะน้องตูนก็ไห้บัดนี้ก็ตั้งสติจ้ะพี่น้องอันนี้เรื่องจริงตั้งสติว่า ก็เลยขอเข้าห้องน้ำกันแล้วไปเข้าห้องน้ำให้พี่น้องเนาะก็ไปไห้ในห้องน้ำพอดีเพิ่นเคาะประตูว่าสิออกมาบ่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเว้าภาษาไทยเนาะจ้ะว่าจะออกมาไหม <coughs> จะออกมาไหมอีหยังแบบนี้ล่ะพี่น้องจ้าน้องตูนก็ ทำใจแบบว่าสิออกกะสั่นน่ะพี่น้องจ้าทั้งไห้ทั้งห้องน่ะพี่น้องก็คิดเบิ่งว่าความย้านน่ะ ผู้บ่พี่น้องจ้าน้องตูนก็เลยบอกว่าหนูขอลงไปเอากระเป๋าไรบ่หนูลืมกระเป๋าอยู่ในรถพี่น่ะจ้ะเล่าก็คือสิบ่คิดบ่ฝันว่าน้องตูนน่ะจะหนีออกไปเพราะว่าโรงแรมที่เราพามาน่ะมันอยู่ไกลไกลตัวเมืองเลยพี่น้องจ้ามันเป็นแบบว่าโรงแรมที่แบบมันมีซอยแล้วมันสิมีป่าอยู่ข้างๆนะพี่น้องจ้าแต่โรงแรมนั้นหรูหราเลยพี่น้องน้องตูนบอกเลยว่าหรูอีหลี แต่ว่ามันเป็นแบบว่า มันมีป่าอยู่ข้างๆโรงแรมมีหยังแบบนี้นะพี่น้องจ้าแล้วมันออกนอกเส้นนอกถนนใหญ่มากมันมาอยู่ซอยหน่อยนะพี่น้องจ้าน้องตูนนั่นก็เลย ลงมาหูบอพี่น้องจ๋ากระเป๋าน้องตูนกับบ่ไหลเนาะพี่น้องเนาะอยู่น้ำเพิ่นน่ะแต่ว่า โทรศัพท์อ่ะอยู่น้ำน้องตูนเนาะจ๋าแต่ว่าโทรออกบ่ไหลของว่าเฮาบ่มีเงินในโทรศัพท์แหมพี่น้อง แล้วในตอนนั้นหั่นน้องตูนกับบ่จักดินเฟซดินไลน์ดินหยังก็บ่เป็นน้องตูนยอมรับเลยจ้ะเป็นผู้สาวก็เป็นผู้สาวซื่อๆบ่ฮู้จักดินอีหยังเลยพี่น้องจ๋า มีโทรศัพท์ก็มีไว้แค่โทรเติมเงินแค่นั้นเองเนาะจ้ะ ที่นี่พี่น้องจ้าน้องตูนก็ไห้น้องตูนก็ปิดเครื่องโทรศัพท์เขาโทรหาน้องตูนก็แล่นเข้าในป่า แต่ว่าพนักงานน่ะก็คือสิตกใจนะพี่น้องเพราะว่าเห็นน้องตูนลงมาจากลิฟต์น่ะเพิ่นเห็นน้องตูนไห้เนาะแล้วก็ตกใจนะมีผู้หญิงผู้หนึงนั่นยืนขึ้นทันทีจาก เขาเอิ้นว่าหน้าเคาน์เตอร์นะพี่น้องเนาะนั่นแหละเพิ่นยืนขึ้นน่ะเพิ่นก็ไห้เนาะพี่น้องจ้าไห้ เพิ่นยืนขอโทษจ้าแล้วเพิ่นก็ยืนขึ้นเนาะพี่น้องเนาะคือสิตกใจเห็นน้องตูนไห้ค่ะพี่น้องจ้า ที่นี่ น้องตูนก็แล่นมาจักสิไปไสพี่น้องจ้าเพราะว่ามันมีทางไป แนมที่แนมเห็นน่ะ ก็คือว่ามีแต่หนทางแต่มืดบ่มีไฟเด้อล่ะบ่มีรถผ่านเลยล่ะพี่น้องก็คิดเบิ่งน้องตูนหันกระยานเพิ่นนำลงมาเนาะเพิ่นโทรน้องตูนบ่รับน้องตูนก็เลยแล่นเข้าป่าในข้างโรงแรมน่ะจ้ะแล่นเข้าแล้วก็ มันสิมีป่าแล้วก็มีพุ่มเนาะพี่น้องเนาะน้องตูนก็เข้าไปอยู่ในนั้นแหละแล้วก็หมอบพี่น้องจ้าความหมอบอ่ะสั่นดีๆแล้วอันนี้คือชีวิตแบบ ชีวิตที่ผ่านอุปสรรคแล้วก็ผ่านความเจ็บปวด ทุกด้ายอีหลีน้องตูนจะบอกเลยว่าผ่านความเจ็บปวดผ่าน เรื่องราวที่แบบ บ่คาดคิด ถ้าว่ามื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะถ้าน้องตูนเอาตัวบ่รอดคิดเบิ่งว่ามื้อนั้น สิเกิดหยังขึ้นนะพี่น้องลองคิดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ที่นี่ ฮู้บ่พี่น้องจ๋าน้องตูนก็ปิดเครื่องจ้ะหลังจากที่ปิดเครื่องแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นน่ะก็ลงมาก็เห็นแสงรถเพิ่นเนาะจ้ะที่นี่น้องตูนน่ะเห็นมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งที่เราขับผ่านเนาะจ้ะ น้องตูนก็เลยแล่นนำรถเล่าแล้วก็ให้นำแล่นนำแล้วก็เอิ้นลุงลุงลุงซอยซอยหนูแน่ซอยหนูแน่ ลุงเราขายไส้กรอกอีสานจ้ะ แล้วก็ซอยเนาะ แต่ว่าลุงเราบ่ให้น้องตูนน่ะขึ้นรถไปนำฮู้บ่พี่น้องจ้าเพราะว่าเราบ่กล้าเราย้านนะพี่น้องจ้าย้านแบบว่าจักเฮามีเรื่องมากับไผน่ะ แล้วก็เลยให้เงินน้องตูนน่ะ100 บาทน้องตูนก็ขอบคุณลุงที่ ช่วยเหลือน้องตูนทั้งๆที่เฮาบ่ฮู้จักกันทั้งๆที่เฮาบ่เคยเห็นหน้าค่าตากันเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้จักชื่อบ่ฮู้จักเสียงแต่ว่าลุงแล้วก็ให้เงินน้องตูนมา100น้องตูนจื่อขึ้น จำได้ในซุมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ จื่อได้คาใจเลย แล้วก็เลยบอกว่าให้หนูวิ่งไปได้โลดหนูมองเห็นไฟบ่ที่มันมี แสงไฟกะไกลอยู่พี่น้องจ๋าประมาณกิโลกว่าๆนี่ล่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็เฮาสิแนมเห็น ไฟสีสูงๆมันสิเป็นกระพริบกระพริบกระพริบ ที่ทางใหญ่นะพี่น้องจ๋าน้องตูนก็แล่นไปเนาะจ้ะ หลังจากที่แล่นไปแล้วเราบอกว่ามันสิมีวินมอเตอร์ไซค์อยู่ให้หนูขึ้นวินไปห้องโลดผู้บ่น้องตูนน่ะก็เอาตัวรอดไหลขึ้นวินไปห้องน้องตูนก็เล่าเรื่องราวสู่วินมอเตอร์ไซค์ที่เราไปส่งน้องตูนเนาะจ้าสู่เพิ่นฟังพี่น้องจ๋าที่นี่ ฮู้บ่ เราก็บอกแล้วว่าลุงถ้าลุงสิไปส่งหนูฮอดหน้าหออะหนูบ่ลงถึงหน้าหอหรอกย้อนว่าน้องตูนน่ะย้านเพิ่นไปลักอยู่หน้าหอแม่พี่น้องจ๋าความย้านน่ะ ที่นี่ฮู้บ่พี่น้องจ๋า ก็เลยบอกลุงว่าลุงวินมอเตอร์ไซค์นะบอกว่าไปเบิ่งให้แน่คนสิตัวใหญ่ๆขาวๆอวบๆถ้าเห็นอยู่หน้าหออะให้ลุงขี่รถย้อนกลับมาบอกหนูแน่เด้อแล้วก็ไปเบิ่งให้ได้พี่น้องจ๋าก็บ่ประมาทก็ขอบคุณคนไทยเฮาที่น้ำใจดีและน้ำใจงามที่ช่วยเหลือ ในตอนนั้นนะจ๊ะ ที่นี่ ลุงเพิ่นน่ะ กลับมาบอกน้องตูนว่าบ่มีไผน้องตูนก็แล่นไปหอดตึกแล่นขึ้นห้องพอแต่แล่นขึ้นห้องน้องตูนเปิดเครื่องโทรศัพท์เนาะจ้ะเพิ่นก็โทรมาโทรยำโทรนี่พี่น้องจ้ะโทรแถโทรว่าตามมาทั้งที่เฮาบ่ได้เป็นหยังกันทั้งที่แบบว่าคือเพิ่นสิมามักน้องตูนแห้งแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันความคิดน้องตูนเนาะจ้ะที่นี่เพิ่นบอกว่าถ้าก็โทรมาคูเนาะจ้ะถ้าว่าบ่ไปนำเพิ่นหรือว่า เพิ่นหันสิเป็นลักอยู่หมองเฮ็ดงานน่ะมองเฮ็ดงานที่น้องตูนเฮ็ดอ่ะพี่น้องจ๋าสิไปลักพาโตเลยพี่น้องจ๋าเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่โตทั้งที่ว่าเรื่องนี้เป็นแค่เรื่องของน้องตูนคนเดียวนะพี่น้องเนาะน้องตูนอ่ะก็เลยบอกหัวหน้าเนาะจ๋าหัวหน้าน้องตูนที่น้องตูนเฮ็ดเวียกนำอยู่ในสนามเนาะพี่น้องเนาะ บอกเพิ่นเนาะจ๋าเพิ่นเลยบอกว่า ให้มันจบกันแค่นี้แล้วน้องก็บ่เคยน้องก็บ่ได้ไปหลอกลวงอีหยังเจ้าอะไรจะสิมาอีหยังกับน้องเพิ่นก็บอกจังซี่เนาะเพิ่นว่าเพิ่นมักเพิ่นว่าจังได๋เพิ่นก็สิเอาน้องตูนให้ได้จังซี่ให้พี่น้องจ้าเอามาเป็นแฟนหรืออีหยังจังซี่แหละพี่น้อง หรือว่าอาจจะเป็นคนโรคจิตก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเบิ่งคนน่ะพี่น้องจ้าคือสิบ่แม่นโรคจิตหรอกแต่ก็ จังไรล่ะคือน้องตูนบอกน่ะ มันก็เป็นบทเรียนของน้องตูนนะจ๊ะว่าอย่าเบิ่งคนอย่าเบิ่งที่หน้าตาอย่าเบิ่งที่ภายนอกอย่าเบิ่งแค่นิสัยอย่าเบิ่ง ห้ามเบิ่งมองการกระทำบางเทื่อการกระทำที่เขาเฮ็ดกับเฮา ที่เขาอยากคบเฮาใหม่ๆเขาอาจจะแค่หวังผลตอบแทนสิ่งใดสิ่งหนึ่งกับเฮาก็ได้หรือว่าแค่อยากหลอกฟันเฮาแล้วก็ทิ่มไปก็ได้อีหยังแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างแต่ว่าน้องตูนก็บ่ได้หมายความว่าเป็นผู้บ่าวไทยทุกคนเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นแค่คน100คนอาจจะมีแค่1คนแค่นั้นแหละพี่น้องจ๋าที่เป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะน้องตูนว่าเนาะ สุดท้ายเรื่องก็บ่จบพี่น้องจ๋าเรามาลักถาน้องตูนอยู่หน้า หมองน้องตูนเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเนาะที่นี่เล่าน่ะ มาถาเลยแหละพี่น้องจ๋าก็คือว่ามาส่วนไปเลยแหละน้องตูนก็ไห้เนาะ ก็เลยโทรให้หมู่เอื้อพี่ที่เราเฮ็ดเวียกนำกันนะเนาะจ้ะ เราก็โทรหาหัวหน้าหัวหน้าก็โทรหาที่นี่ก็ไปแจ้งความอยู่ห้วยขวางกันเนาะจ้ะเนาะสุดท้ายเราก็ย้านนะพี่น้องจ้ะเราก็คือสิบ่คิดบ่ฝันว่า น้องตูนน่ะสิมีเส้นสายที่แบบว่าซอยเหลือเฮาเนาะจ้ะคุ้มครองเฮาอยู่ที่เป็นตำรวจอีหยังในเมืองไทยให้พี่น้องจ้ะทั้งที่เฮาเป็นคนต่างลาวเนาะเป็นคนลาวที่ว่ามาแบบบัตรเบอร์บ่มีแต่เฮาก็มีตำรวจที่มาคุ้มครองเนาะจ้ะเฮาอยู่เนาะจ้ะเพิ่นก็คือสิย้านนะพี่น้องจ้ะเพิ่นก็เลย หายไปเลยในตอนนั้นเนาะพี่น้องก็หายไปเลยแล้วก็บ่มาเที่ยวสนอบเลยแล้วก็บ่เห็นแล้วก็บ่มาเลยพี่น้องจ้ะถ้าปัจจุบันนี่พี่น้องจ้ะก็คือว่าบ่เห็นหน้าบ่เห็นค่าตาเลยก็บ่มา ให้เห็นหน้าค่าตาเลยจ้ะพี่น้องจ้ะก็คือแล้วเลยเนาะ ที่จากตอนนั้นเนาะจ้ะนี่แหละคือบทเรียนการกินข้าวต้มของน้องตูนเนาะจ้ะเนาะที่มันเฮ็ดให้น้องตูน จุก เวลาเว้าเรื่องข้าวต้มจุกเข้ามาแล้วก็ เวลาหมู่หรือว่าสิเป็นผู้ชายหมู่ฮักแพงกันหรือว่าสิเป็นไผกะอย่างที่มักชวนไปกินข้าวต้ม คือน้องตูนสิคิดเห็นคำนั้นขึ้นมาทันทีแล้วก็สิคิดเห็นตอนที่เรื่องที่เกิดกับเฮาน่ะขึ้นมาทันทีน่ะพี่น้องจ๋าแม่นบ่ล่ะ เฮาก็สิบ่หานไปแล้วก็สิบ่ตอบตกลงเลยน่ะพี่น้องจ๋าถึงว่าสิเป็นเพื่อน ที่ไว้ใจกันหรือสิเป็นไผกะอย่างเนาะพี่น้องเนาะน้องตูนบอกเลยว่าตั้งแต่น้องตูนมาอยู่เมืองไทย จนฮอดปัจจุบันนี่ให้น้องตูนสาบานเลยจ้ะพี่น้องจ๋า น้องตูนบ่เคยไปกินข้าวต้มสิเป็นข้าวต้มอีหยังกะยางอยู่ข้างทางอีหยังกะแล้วน้องตูนบ่ไปน้องตูนบอกเลยว่าน้องตูนบ่ไปน้องตูนบ่กิน เพราะว่าข้าวต้มที่น้องเขาชวนน้องตูนไปกินมันเป็นบทเรียนให้น้องตูนในปัจจุบันนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นบทเรียนอย่างหนักเลยจนเฮ็ดให้น้องตูนว่า น้องตูนจะบ่ไปกินข้าวต้มแล้วเฮ็ดให้น้องตูนว่าการที่ว่าข้าวต้มบางคนคนไทยที่บ่แม่นไทยอีสานเนาะพี่น้องจ๋าคนไทยที่เขาอยู่แถวกรุงเทพอีหยังเนี่ยความหมายเขาเนี่ยสิหมายไปทางอีกแบบนึงแต่ก็บ่เป็นกันทุกคนคือน้องตูนบอกแหละพี่น้องจ๋าเป็นแค่บางคนคนที่มันคิดลามกแค่นั้นแหละพี่น้องจ๋าบ่แม่นว่าเป็นทุกคนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้น้องตูนบอกคือน้องตูนบอกว่า1 ใน 100เนาะจ้ะอาจจะมีแค่หนึ่งคนแค่นั้นแหละที่มันคิดแบบนี้กับคนอื่นเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้น้องตูนก็ขอจบเพียงส่ำนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องตูนนี่แล้วจ้ะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนนะจ้ะขอบคุณ FC เก่าและ FC ใหม่ที่เป็นกำลังใจของตูนหลายๆด้วยจ้าขอบคุณหลายๆ